วันนี้คุณหนูชงกาแฟเหรอคะ
คุณค่ะ
โอ้ขอแก้วหนึ่งนะ
เค
โอ้แต่งตัวสวยมาก ให้ทุกเจ้าคนดูก่อนสิ
ตามีเพลงด้วย
เหรอร้านกาแฟโอ้โหชงอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ
หอมเลย
เหรอหอมเลยเหรอ
หอมเลย
โอ้โหมีอะไรบ้างลูกบอกสิ
มีของกิน มีเม หนังแก้ว
อ๋อมีหลายอย่างเลยลูก โอ้โหแม่ค้าสวยจังเลย แม่ค้าสวยจังเลยลูก
ห้าห้า โมงแล้วจ้ะ
อ๋อห้าโมงแล้วเหรอ โอ้โหตั้งเวลาขายด้วยปิดร้านห้าโมงเหรอลูก
นอนนอน
ตั้งเวลาขายด้วยเหรอโอ้ขายดีไหมคะ โอ้เรียกลูกค้าด้วย อ่าขอแก้วหนึ่งนะข้าวผัดกะเพราหนึ่งจาน
เคจ้ะ
จ้าเอาไข่ดาวด้วยนะลูก
เค
โอเค
ใส่ใส่ดาวด้วย
ค่ะไข่ดาวไม่ต้องสุกนะ
เค
ทำได้ไหมลูก ทำได้ไหม
ทำได้
โอเคเยี่ยม อ่ะแม่ค้าจ๋าแม่ค้านั่งรอนะ อืม โอ้แม่ค้าสวยจังเลยวันนี้ แม่ค้าสวยนี่มีแฟนยังเนี่ย
จัง
โอ้ยังเหรอลูกโอ้ แม่ค้าสวยจัง อืม ขายดีไหมลูกวันวันหนึ่ง ขายดีไหมคะ นี่กดเรียกลูกค้าแล้ว นี่เต้นด้วยโอ้โหเยี่ยมจังเลย เต้นไปขายไปโอ้โหแจ๋ว อืมอารมณ์ดีเนาะแม่ค้าอารมณ์ดีใช่ไหมลูก เต้นไปขายไปอ้าว อนุขอบคุณลูกค้าหน่อยลูกขอบคุณลูกค้าหน่อย
ขอบคุณค่ะ
โอเคหันหน้ามาทางนี้ทีลูก หันหน้าได้สวย
ขอบคุณค่ะ
โอเค เยี่ยมมาก โอ้โหถึงว่าแม่ค้าถึงว่าลูกค้าเยอะแม่ค้านิสัยดีเนาะ แม่ค้าสวยแถมนิสัยดีจ้า แล้วพรุ่งนี้ขายที่ไหนคะหรือขายที่นี่
ขายที่กาแฟคิวนุ่ม
อ๋อค่ะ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  อ่า bye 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 หน่อยเร็ว bye bye หันหน้ามาทางนี้ที่ลูก
บ๊ายบาย
โอเค เยี่ยม